ได้ QLD มันมันโหเหงบ่ดีเด้อพี่น้องแต่ต้องเปลี่ยนโหเหงเพิ่นใหม่นะครับเพราะว่าโหเหงเพิ่นบ่ค่อยดีช่วงนี้เพิ่นต้องเปลี่ยนโหเหงให้ใหม่
หางเคียงให้
โหเหงพี่แอนบ่ค่อยดีเด้อตั้งจะบอกให้พี่แอนต้องเปลี่ยนหัวคิวใหม่
แต้มหนึ่งแต้ม
เฮ้ยแอม
ฉันงามเธอเห็นแต่ฉันงามเธอบอกฉันเธอสัญญากับ
หัวเหี่ยว
งามงามเธองามอีหลี
ฉัน
งามงามครับพี่แอนเพราะว่าข่อยบอกแล้วว่าให้ข่อยแต่งตั้งแต่เริ่มต้นก็ไม่ข่อยแต่งบ่แล้วมือข่อยคือเก่าข่อยบอกกันตัว
เลิศ เลิศ เออ เออปัดหัวคิ้วเกือบจอดกันเลย
ถ้าเบิง ขั้นผู้ใดอ่ะอีแต้มทักไปบอกว่าแต้งไหนอย่าไปแต้งน้ำมันเด้อพี่น้อง
เอา
เธอจะสบายคักระบายแน่หลายแต้มหัวคิวกระจงไว้แน่
มันเป็นอันนี้
ไม่สวยตรงไหน
เอาปากกามาวง
ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
หัวคิวเขาต้องสมัยเก่าแบบ
ว่าไหมว่าไหม
แต้มแต้ม
ว่าไหมว่าไหม
ขั้นผู้ใดอีแต้มแต้มอย่าเฮ็ดไปทัวร์หลายขอลอง
บอก อันอันเอียง
ว่าโหแห่งผ่านมาเนี่ย งานบ่ค่อยเข้าปานใดเด้ข่อยว่าเจ้าบ่ได้เมื่อยปานใดแม่นบ่เจ้าอยู่ซื่อเนาะ
เออเออเออ
เนี่ยเจ้าบ่ค่อยแต่ทำไมเจ้ามีงานหลายเด้ใหญ่ข่อยว่าเพราะว่าเนี่ยโหแห่งเจ้าเปลี่ยนบักครั้งเลยข่อยเฮ็ดให้แบบหน้าคือจะแบบพุ่งมาแต่ไกลเลย
เออ
เห็นแก้มแต่ไกลว่าอุ้ยแอนแก้มสวยมาก
แตงแตงอย่าบอกอย่าบอกหลาย
เอาบ่
เอาคือบอกคักแท้สักจังไหนมาจากใส่หนึ่ง
สร้างแต่งหน้ามาแต่อันเพจสยอ
กูว่าจ้างเด้อเว้าดูบัดนี้
มึงอย่าว่ากูบอกเอง
เอาล่ะอย่าย่องอย่าย่อง
เอา
เอออย่าย่องอย่าย่อง